ที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาได้มีงานแต่งงานที่สร้างความฮือฮาและความน่ารักของคู่บ่าวสาวคู่หนึ่งที่ทำให้หนุ่มๆสาวๆต้องอิจฉากันเลยครับซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมาที่บ้านเลขที่ สามสิบหกทับเก้า บ้านถ้ำครกหมู่สองตำบลคูหาอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา โดยเจ้าสาวของเราครับคือนางสาววิไล มุกสิทธิ์ จินดาอายุหกสิบเจ็ดปีส่วนเจ้าบ่าวคือนายลับชัยขวัญอายุแปดสิบปีแล้วนะครับโดยมีสินสอดทองมั่นเป็นเงินสดจำนวน เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สร้อยคอทองคำหนึ่งบาทแหวนทองสองสลึงและบ้านเจ้าสาวกับบ้านเจ้าบ่าวนี่ก็อยู่ห่างกันประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับ บรรยากาศก็มีการแห่ขบวนขันหมากเหมือนกับงานแต่งทั่วไปนั่นแหละครับมีทั้งนางรำและขบวนกลองยาวแห่ขบวนมาจากบ้านเจ้าบ่าวด้วยการเดินเท้าและมาถึงที่บ้านเจ้าสาวก็มีประตูเงินประตูทองกั้นไว้ด้วยครับโดยมีญาติพี่น้องสมาชิกในชมรมผู้สูงอายุและชาวบ้านมาแสดงความยินดีกันอย่างเนืองแน่นเลยครับโดยมีนายปัญญาศรีทองสุขนายกอบต.คูหามาเป็นประธานในพิธีแต่งงานนะครับสำหรับในงานเลี้ยงในตอนเย็นที่บ้านเจ้าสาวได้มีเวทีร้องเพลงและงานสังสรรค์โดยมีชมรมผู้สูงอายุและชาวบ้านต่างก็มาร่วมกันร้องเพลงเต้นรำกันอย่างสนุกสนานเลยครับ โดยทั้งคู่ครับพบรักกันในชมรมผู้สูงอายุของหมู่บ้านมาประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับก่อนที่จะตกลงปลงใจ ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันในบั้นปลายของชีวิตนะครับโดยนายรับเจ้าบ่าวครับมีบุตรกับภรรยาคนแรกที่เสียชีวิตไปแล้วสามคนครับส่วนนางวิไลเจ้าสาว ก็มีบุตรสาวก็มีบุตรด้วยกันสามคนเหมือนกันครับส่วนสามีเก่าได้เสียชีวิตไปแล้วเราไปชมภาพความน่ารักและความสนุกสนานทั้งหมดกันเลยครับ
ยานตามสเปคที่ต้องการ รักทุกอมานะ อบอุ่น มีตัวเขาไม่ยุ่งยาก สมชายชาตรี
เราน่าจะเอาซ่องเอาเพียงนักดีวะ
นี่นี่นี่ทำไมเลย ฮะ อะไรเนี่ยมาดูอะไร ถูกต้องนะ ได้ได้ได้ ลอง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  นี่หมอหมอจะได้ยังไงไหมนี่ให้นี่ใช่ไหม อ่าขอบคุณครับ
บอลไปเลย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 บอลไปบอลบอลไปเลย
กันมาควนกันมาควน
บอลไปเลยบอลไปเลย ไปจากบอลล่างนะครับที่
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ประตูอะไรเนี่ย
ประตู นู้ประตูต้องเลยฮะ เอาประตูร่มอ่าได้ ไม่แล้ว ไม่แล้ว ก็จะเอารถ ไอ้ยา เนี่ยเลยละดันเลยละเนี่ย ฮะ ดันเลยละเนี่ยประตูเลยละ เอาประตูเอิญอ่าได้ อ่าโอเค นักนักนัก นัก นักมาอะไรนักมา
นายพิมพ์ไม่ไม่ไม่เรียกมาเจ็ดเลย
ก่อน
เลย
ตกมามาเขาปิดมันไม่ไร
ในมอเจ็ดเกลือกล่ะ เอาเด้อเด้อ เดี๋ยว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  นั่งเลยนั่งเลยนั่งลงนั่งลงนั่งลงนั่งนั่งเจ็ดลงเท้าเร็ว นั่งลง เจ็ดลงเท้า เอาสอง เอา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 
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เกินเกินเกิน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมาเล่น ลุกมา
ไม่แดงไม่แดงเลย
นั่งตรงนี้จะไม่มาเจอ นั่งเลยไหม ห้องดูเดี๋ยวก็แล้วก็ป้อง นั่งนี่ก่อนนั่งนั่งก่อนนั่งก่อน
ก็ตามที่ว่าได้ตกลง บอกกับฝ่ายเจ้าสาวได้ตกลงกันนะครับกับฝ่ายเจ้าบ่าวว่ามีอะไรบ้างตอนนี้กับตัวพูดกันมากนะครับก็มาตอบ นะครับได้จัดมาวันนี้ก็สวยงามนะครับวันนี้ก็ถือว่านะครับสมกับคู่บ่าวสาวคู่ดีนะครับและการสินสอดทองมันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพร้อม
เอาเลยเลยเลย
อะไรกันเดี๋ยวน้องดา
พี่หมาแล้ว
อ๋อน้องดาพี่มาหาเลยน้องเอ้ย
โอ้โห นี่ขนาดพ่อเริ่มทำพิธีไหว้ลีลีลาจังเลยเจ้าบ่าวสุดยอดเลย
มา ด้านนี้เลยด้านสำคัญ ข้ามตู้ไป
อ่า
ข้ามตู้ไป
โอ้เปิดประตูแล้วครับขณะนี้
ก็ได้ก้อยก้อยไปก็เกี่ยวก้อยไป
รถยิงเจ้าบ่าวพวกเปิดตู้พลุ่งเลยครับโอ้ พอดีไปติดซอยเลยเจ้าบ่าวถือซอยล็อกไปนี่ อ้าวบรรยากาศอย่างกับวันนี้ก็เชิญนะครับวันนี้ก็ถือว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาว อ่า
โดยปานลายด่านเจ้าบ่าวเจ้า
คุณใจเชิญนะครับเป็นโม้ไปเจ้าบ่าวป้าเจ้าสาวปุ๊บเลยแต่นี่นะครับต่อไปนี่แรกแรกเจ้าบ่าวถือเจ้าสาวบันผือปุ๊บเกี่ยวก้อยเลยปุ๊บจับแกไอ้ยาสุดยอดหญิง อ่า อ่านั่นแหละครับตอนนี้นะครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวเจ้าบ่าวก็ไปรับเจ้าสาวออกมาแล้ว อ่า อ่าเดี๋ยวทางนี้ก็ช่างภาพอีก อ่าเดี๋ยวก่อนเลยอย่าเร็วแรงเลยเจ้าบ่าวถ้าลูกมันก่อน พ่อเจ้าบ่าวพ่อเอาแหวนถือปุ๊บปุ๊บปั๊บทันทีเลยโอ้จ่าจ่าเห็นแต่ ปั๊บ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 ไปสันเลยนะ อ่าใช่ไหมโจ้
รอทันทีก่อนได้ไหม
สงสงสัยว่าเจ้าบ่าวไปซื้อไว้หลายวันเลย เลยพ่อว่าพอมาเทอาวันเจ้าสาวโอนกันทันทีใส่ไม่กาวเลย โอ้โห อาจารย์ครับอ่าเดี๋ยวทางนี้ก็ช่างภาพอีก เดี๋ยวก่อนเลยอย่าเร็วแรงเลยเจ้าบ่าวถ้าลูกมันก่อน พ่อเจ้าบ่าวพ่อเอาแหวนถือปุ๊บปุ๊บปั๊บทันทีเลยโอ้จ่าจ่าเห็นแต่ ปั๊บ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 ไปสันเลยนะ อ่าใช่ไหมโจ้
รอทันทีก่อนได้ไหม
สงสงสัยว่าเจ้าบ่าวไปซื้อไว้หลายวันเลย เลยพ่อว่าพอมาเทอาวันเจ้าสาวโอนกันทันทีใส่ไม่กาวเลย โอ้โห อาจารย์เท้าบ่าวก็ชอบนะครับประเด็นนะครับ โอ้โหนี่แหละครับ โอ้ดันปักเดียวเลยจากเจ้าบ่าวสุดยอดเลย เออ เอา เออให้เท้านะเจ้าบ่าวให้เท้า โอ้โยกไอ้ล่ะโยกเลยสุดยอดจริงจากเจ้าบ่าวอ่าเสียงตบมือครับมีกองเชียร์เยอะโอ้ ยาก ลูกหลักเอาเอามาอีกที่เอามาเอาอีกที่ภาพภาพไม่ทันภาพไม่ทันเอาแบบแบบ slow motion เลยครับโอ้ อ่าเว้นโอ้มีซอยด้วยครับซอยซอยอ่าซอย
ล่วงอย่าตื่นเต้นแรงเลย
อ่า โอ้โหสวมซอยครับซอยทออ่าสร้อยคอทองคำหนักห้าบาท
สั่นอยู่เลยอะไร สั่นโซ่สั่น
ล่ามาได้รักแป๊กเนี่ยนะ
เลยกับเจ้าบ่าวโคแข้งจังนะตรงนี้ โอ้โห เจ้าสาวเจ้าสาวไหวไหว
ต้องจะร้องหยดเป็ดเนาะ ให้ลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมือง
เอ็มจะเหลียวลงมานั่น
หย่อนหย่อนนึงเลยนะ หย่อนนึงเลยแมวเนี่ย
มันเป็นเรื่องแล้ว นั่นลุย
ต่อไปเป็นเรา
พ่อแม่มีความสุขได้
ที่มงคลสมรสในวันนี้ขอจะกำชูทุนบิดาและมารดาผู้มีพระคุณญาติกาครูพระอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรนิมิตจานิจวนท่าราสัตว์หน่อยพระภูมิเจ้าถีเจ้ากุปารีนั่งบโตรณีนั่งพระพุ่มข้าพระยายมมาราชนั่งอิริยาบถตันเท้าจตุโลกบาลสิริพุทธอมัตจันจตุมหาราชิกาเบื้องบนจนถึงที่สุดลงมาบังคับตั้งแต่เอาเวกีขึ้นมาจนถึงโลกมนุษย์โลกทุกครบจักรวาลนั้นจักรวาลคุณพระศรีรัตนตรัยและเทพยดาทั้งหลายตลอดทางอินทร์พรหมยมยักษ์คนธนาคาท่านทั้งหลายได้ต้องถูกไกลพ้นจากทุกข์ท่านทั้งหลายได้ทุกข์ไกลทุกข์ยิ่งขึ้นไปด้วยได้จากพระพุทธข้าพเจ้าได้อุทิศให้เป็นนิจงเป็นอุปนิสัยปัจจัยแก่พระนิพพานในอนาคตการเบื้องหน้าโนนตื้น
วิวันจันตุสัพพันตรายโยสุขีติกายุโกภวะปิวันธนเสียนเลนทเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรม วันทันติอายุวันโน สุขัง ปาลังอายุวันตะโกธนวันตะโกสิริวัตโกยะ
ก็ได้ ไม่เต็ม
นี่แหละนี่แหละ
ไม่เห็น
สำหรับเจ้าเจ้าบ่าวและเจ้าสาววันนี้ครับ ถ้าท่านเดี๋ยวทางไปท่านก็ได้พบตอนนี้เดี๋ยวเจ้าบ่าวเสร็จทางนี้ครับถ่ายรูปเสร็จจะไปเยี่ยมเยียนอภิเอ่อแขกท่านผู้มีเกียรติทุกโต๊ะนะครับ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยืนถ่ายรูปนะครับเลยเจ้าบ่าวยิ้มเจ้าสาวก็ยิ้มครับ สัดส่วนนะครับส่วนสูงขาวกันเป๊ะเลยนะครับคนนี้ไม่เคยได้เปรียบเทียบเปรียบนะครับถ้าเป็นนักมวย นะครับทีนี้เป็นครูบ่าวสาวนะครับพิเศษครับเดี๋ยวท่านจะได้เห็นกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับตุกรัดตุกล้วนความสูงเมื่อเพียบเลยครับ ทุกคู่เลยนะครับวันนี้เป็นวันดีนะครับที่ว่าพี่เจ้าหลับและก็พี่ดานะครับ ได้จัดพิธีมงคลสมรสทั้งสองนะครับวันนี้
ได้แล้วได้แล้วให้อยู่
สองสามที จะลองให้จีบสักสี่ห้าทีแต่ยาไม่ดีหนูนี่ก็หายค่ะ
ไปยาวไปยาวไป
เงี้ยวไป
เสียง
น้องไก่เอาไหมน้องไก่
ไม่ได้ที่พี่รอด
ตอนเด็กๆไม่เคยกันสักที พอเริ่มมันแก่แล้วมันคันทุกทียังหูทุกที นี่ก็หายคัน โอ้ คันอะไรไม่รู้ ไม่น่ารัก เอาทองดีมากันก็ไม่หาย คันที่คัน ข้างในคันหูที่ไรละคนลุกทุกที หากใจรักษาให้ได้ จะเอาอะไรให้ยกให้ทันที จะลองให้จีบสักสองสามที จะลองให้จีบสักสี่ห้าทีมันจะยอมไม่ดี นี่ก็หายคัน
ครับนี่ขอบคุณน้องเบสวันลูกโคไทยนะครับเลขห้า นะครับ
ได้ข้าไปอยู่ไทยไม่ทำอะไร